เฮ้ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะขอดม ดีมีหาหอดมดีมีหาวันนี้นะคะ เห็นมีแบบว่าเอ้ยเป็นที่ว่างตรงกลางไว้คอยนั่นคือใคร <laughs> ต้องเอ้ย
ฉันมาแล้วฉันรำคาญพูดอะไรมากมาย
เฮ้ยขอเชิญคุณ Baroctar ค่ะ
เบา
ตุ้ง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 
มาก ดู
โอ้ยจะตอบ
ตบเสร็จหรือยังตบเสร็จหรือยังนะคะ ไม่คือวันนี้มาในลุคของ Felix Stay Kid เหมือนมาก 100%
ตุ้ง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร Working like a chef five star Michelin
ไอ้เหี้ยนะกู
ในแง่นี้
พ่อใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาที่บอกเลยว่าวันนี้นะคะ ก็คือเราจะมาทำ EP ที่เป็นแบบพิเศษแล้วในเมื่อการที่
พี่เสกโลโซ
คือไม่ใช่นะคะคือการดมน้ำหอมเนี่ยมันเป็นอะไรที่อ่ะเราดมแล้วก็ไอ้หอมไม่หอมอะไรไง
อ๋อ กูลืมเตรียมยาดมเลย
ไม่มีอันคลิปนี้ไม่มี คลิปนี้จะคือการใช้ประสาทสัมผัส challenge ล้วนๆ
ซึ่งเรามีทั้งหมด
ซึ่ง เรามีโพยนะคะ ซึ่ง
กี่ขวดอะ10 ขวดเลยเหรอ
10 ขวดนะคะ เราเล่าให้ฟังก่อนว่าน้ำหอมที่เราเจอมาเนี่ยคือกอบแก๊บนะคะ เสียงกอบแก๊บอย่าเพิ่งกิน
มึงจะหยิบออกก็หยิบออกมาเลย
ห้ามกิน อย่าเพิ่งกินกอบแก๊บเข้าใจไหม
ตัดไหมคลิปนี้ตัดไหม
ไม่ตัดยาวๆ นี่ก็คือเป็นน้ำหอมที่เจอมาใน Shopee นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นน้ำหอมแบบกลิ่นนั้นๆๆไปเลย
ยี่ห้อชื่ออะไรยี่ห้อมีปะ
ไม่รู้ไม่มียี่ห้อด้วยเป็นแบบเหมือนเขาแบบทำกันเองอ่ะเหมือนแบบพวกน้ำหอมการบินไทยอ่ะที่แบบ
อ๋อไม่มียี่ห้อด้วยอีกอ๋อทำมาเอง มึงจะไปยุ่งอะไรกับเขา
ไม่เขาเรียกน้ำหอมการบินไทยมันเป็นน้ำหอมที่แบบว่าเป็นแบบเหมือนผสมเองหัวน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย
ผสมเองเงี้ยเหรอ
ซึ่งมันเป็นน้ำหอม10 กลิ่นดังต่อไปนี้นะคะ
ตึง
ให้คุณผู้ชมดูปึ้ง
ดิฉันจะอ่านให้มีปีโป้มีซูกัสมีคอมฟอร์ตฟ้ามีซันซิลส้มมีดาวนี่แป้งแคร์แป้งจอห์นสันแป้งเบบี้ไม้ม่วงอีกต่างหากแป้งโพเทคฟ้าสบู่ลักชมพู
คือมันเป็นกลิ่นที่แบบเราต้องเจอในชีวิตประจำวันอะ
ฉันเกลียดการวงเล็บมันต้องมีสีฟ้าสีส้มแยกสูตร
บางกลิ่นแบบไม่มันเป็นกลิ่นแบบไม่เหมือนกันแม่ คือมันเป็นกลิ่นที่เราต้องเคยเจอดิอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเราดมอะเราจะรู้ไหม
ฉันว่ากลิ่นซันซิลส้มทุกคนจะต้องได้กลิ่นบ่อยที่สุด
ใช่ไหมกลิ่นปีโป้ซูกัสอะมันจะต้องรู้สิอ่ะเดี๋ยวเอารูปร่างหน้าตาให้ดูก่อน คือหน้าตามันเป็นแบบนี้
อ่ะฉันหลับตาก่อน
หลับตาทำไมมันปิด product
เดี๋ยวรู้ไงว่าอันไหน
เปิดได้เปิดได้ คือหน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งไอ้ดำๆเนี่ยคือฉันห่อมาแล้ว แต่ว่าเวลาแบบเฉลยอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าเอาขึ้นมาว่าเฮ้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยอย่าพึ่งสิ
มึงคิดดูว่าคนเราอะต้องมีเวลาว่างมานั่งห่อขวดน้ำหอม10 ขวดขนาด
ฉันเป็นคนยื่น
เขาเรียกว่า challenge เป็น challenge นะคะ
challenge
เราจะได้รู้ว่าจมูกเราเนี่ยยังดีอยู่ไหมนะคะ อันนี้ก็คือเราแบบ
จะได้ทดสอบว่าเป็นโควิดหรือเปล่า
นิดนึงนิดนึงด้วยนิดนึงด้วยนะคะ
ทดสอบเป็นโควิดไหม
อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะแบบว่าให้เฟิร์นยื่นมาให้แล้วก็จะฉีดแล้วดมแล้วทายว่าเป็นกลิ่นอะไรกันซึ่งมันมีทั้งหมด10
ฉันแอบดู
10 กลิ่น
กลิ่น ถ้าผ่านไปข้อไหนก็เดี๋ยวลบ choice ออกแล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบว่าทายกันนะคะ เฮ้ยน่าตื่นเต้นมากๆ
เดี๋ยวก่อนคนที่ชนะจะได้อะไร
ความภาคภูมิใจ
ไม่มีอะไรมากกว่านี้หรอ
คนที่ชนะจะได้ความภาคภูมิใจนะคะ
คนที่ชนะจะไได้รับประทานขนมปังสังขยา
ที่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเมื่อกี้นะคะ
ไม่อร่อยเลย
อ่ะโอเค
อร่อย
เอาเลยไหม
เอาเลย
อุ้ยตื่นเต้น
กลิ่นแรกกลิ่นแรกนะคะ
มันควรต้องฉีดใส่อะไรอ่ะ
ใส่ฝาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนกันดม
กลิ่นแรก
ใส่ทิชชู่มันจะได้
ไม่ได้ดิ
เอ้ยใส่ฝาไปเลยเดี๋ยวทำเองเอามายื่นมากินแล้ว
กลิ่นแรก
สลับยังสลับวนไปวนมายัง
วนหมดแล้ววนจนไม่รู้จะวนยังไงแล้ว
คือไม่มีใครรู้หรอก10 อันวางเนี้ยอ่ะกลิ่นนี้นะคะตื่นเต้น
หัวชิบหาย
ลอง กูรู้เลย
โอ้กูรู้เลยตรงนี้กูก็ได้กลิ่นโอ้ยของคอ
อ่ะดมก่อนดมก่อน
เข้าคอ เข้าคอจริง โพเทคฟ้า
ใช่ก็ว่าโปรเทคฟ้า
ชัดอันเนี้ยชัด
เอา
เฉลยเลยปะ
มาก เฉลย
มาเฉลยตรงนี้
เฉลย
โปรเทคฟ้าเหรอ
โพเทคฟ้า
ตัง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 
นี่อันนี้เป็นกองรัว
โอ้โหทำกัน
เอ้ยโปรเทคฟ้า นะคะ
อือหือกลิ่นยังอยู่
ใครมันจะอยากมีกลิ่นนี้บนตัว
เฮ้ยฉันรู้แล้วเหมาะกับอะไร
อะไร
พ่อบ้านที่ไปแบบ ไปลงอ่าง
ไปลงอ่างแล้วก็เปิดอารมณ์แบบว่าเฮ้ย
นี่ไปอ่างมาเหรอเปล่าที่ไปบ้านเพื่อนมา
เปล่านี่ สบู่ให้กินแมนๆ
ผมไปบ้านเพื่อนมา
ไหนไงนะมันไม่เปรี้ยวมันมีความแบบเผ็ดอะเผ็ดอะ
ไม่เปรี้ยว
<coughs> มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแรงนะคะคุณผู้ชมคือ
สามารถได้กลิ่นนี้จากตาหรือ
ฉีดพอตัว
มึงเอาจริง
พ่ออะไรเงี้ย
กลิ่นแรกอะมาก็ประสาทสัมผัสคือไปแล้ว 20% คือโดนทำลายไปแล้ว
คนเรา จะซื้อน้ำหอมกลิ่นนี้ไปเพื่ออะไรถ้าไม่มีการแบบไอ้นี่จริงๆวะ
อ่ะบางคนเขาชอบไงอ่ะงั้นเราลบโปรเทคฟ้าออกนะคะอุ้ย
อ่ะ เธอใช้คำว่าชอบสมมติว่าเธอเดินเจอผู้ชายคนหนึ่งหล่อมาก <laughs> แต่กลิ่นเป็นกลิ่นโพเทคฟ้า
ก็เป็นแมนไงเข้าถึงง่ายก็เข้าถึงง่าย
ได้กันคนละหนึ่งคะแนนตอนนี้ใครตอบไม่ถูกห้ามลบอันนั้นออกนะ
โอเคถ้าตอบไม่ถูกห้ามลงนั้นออก
ให้สเตย์ไว้
ก็ลบๆไปเถอะช่างมันเถอะเดี๋ยวมันงง
ไม่ได้ไม่งงมันมีเปิดนี่อยู่
เฮ้ยอันนี้อันต่อไป
อันต่อไป
อันต่อไปอ่ะอันต่อไปคืออันนี้นะคะ
มึงเตรียมยาดมมาให้กูไหม
ตื่นเต้น
ดมสังขยาแทนไหม ยากปะ
อุ้ยอ๋ออันนี้กูว่ากูรู้ ขอตอบพร้อมกันนะยกมือแล้วตอบพร้อมกัน
เดี๋ยวขออีกทีขออีกทีเดี๋ยวดิขออีกทีอย่าเพิ่ง
ยกมือแล้วตอบพร้อมกัน
พูดพร้อมกันเลยนะ
ฉันว่าใช่อ่ะฉันรู้ละ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามปีโป้
ปีโป้ <laughs> อุ้ยปีโป้ลำโพงแตกไหมวะ
อ่ะเปิด
อ่ะเฉลยซิปีโป้ไหมนะคะ
กดกดกด เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
ปีโป้ เอ้ยประสาทสัมผัสเรายังดีกันอยู่เว้ย
ฉันได้กลิ่นสับปะรด
เออมันเป็นกลิ่นเหมือนแบบ fruity fruity แบบโคตร fruity
ถ้าสมมุติคุณมีกลิ่น M150 อะ
ก็ได้กลิ่นเหมือน M150 อยู่เหมือนกัน
กูถามหน่อยใคร
มึงกลิ่นเหมือน M150 จริง
จะฉีด
ไม่เป็นพวกแบบ4x100แบบเมาเมาอะไรอย่างเงี้ย
มึงเชื่อไหมใน Shopee จะเขียนว่าขายได้10 ขวดถามจากใครตีนี่คนเดียว
ไม่แต่มันไม่แย่นะมึง
ไม่เอา
มันไม่แย่นะ
แต่ไม่เอา
มันเป็น fruity เป็นแบบเหมือนขนมเป็นเยลลี่นะคะ
อันนี้เหมาะสำหรับน้องๆที
เด็กๆที่แบบอยากมีกลิ่นปีโป้
่ มัธยมยังฉีดน้ำหอมแล้วครูจับได้อะไรเงี้ยอันนี้ฉีดอันนี้แล้วครูก็แบบอ้าวเธอพกปีโป้มาโรงเรียนเหรอ
มัธยมเออ
ไม่แต่สิ่งที่ประหลาดสุดคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรอะ
ปีโป้มันมีหลายสีกลิ่นก็ไม่เหมือนกันเลยแต่เราดมปุ๊บเรารู้ถึงกลิ่นปีโป้เราไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรด้วยแต่มันคือเหมือนปีโป้
ทำไมต้องผลไม้รวม นี่ มันคือรสผลไม้รวม
เออเรารู้สึกมันเป็นผลไม้ปะเออเราก็เลยคิดว่ามันเป็นปีโป้ไง
ผลรวม
เป็นเหมือน M150 เหมือนกันเหรอเฟิร์น
เอ็ม 150
มึงต้องหยุดดมเอาจมูกไปดมอย่างอื่นบ้างแล้ว
เหมือนเลยอ่ะโอเคโอเคอ่ะลบปีโป้ออกนะคะในกระดาน
เออ
จบแล้ว
โอเคอ่ะกลิ่นต่อไปมา
อันนี้
กลิ่นนี้นั่นคือ ตื่นเต้นนะอุ๊ย
อย่าอมอย่าอมถ้ามันขมคอ
ยากเหรอ
อุ๊ยอันนี้ยากอ่ะ
โอ้ I know
อันนี้ยากอ่ะ
จริงเหรอขอดมหน่อยขอดมหน่อย
อันนี้ดมใกล้ๆไม่รู้
เฮ้ยอันนี้ยากอ่ะ
เฮ้ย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 
อันนี้ต้องดมแบบมึงต้องดมไกลๆ
อ่ะฉันรู้ที่บ้านฉัน
มันขมแบบ อะไรวะเชี่ย
I know I know I know
อะไรวะ
แสดงว่าจมูกกูดี
อะไรวะ
เฮ้ยเฮียนี่มันเริ่มซับซ้อนแล้วเดี๋ยวก่อน
มันงงอ่ะ
อันนี้มันมี
ไอพวกแป้งอ่ะตัดทิ้งอันเนี้ยไม่น่าจะใช่พวกแป้งอ่ะเดี๋ยวอ่ะเหลือดูช้อยที่เหลือ
I know I know กลิ่นสุดท้ายมันตกอยู่ตรงกลิ่นสุดท้ายเพราะว่าตอนแรกอะที่ได้กลิ่นคือมันเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
อ่ะโอเคโอเคอ่ะโอเค
ตอบพร้อมกัน
พอนะ
เดี๋ยวพูดพร้อมกัน
นะ หนึ
หนึ่ง่
งสองสาม
ดาวนี่
สบู่ลัก
เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> สบู่ลัก สบู่ลักชมพู
กูว่าดาวนี่
กูว่าสบู่ลัก
อ่ะมาเอ้ย
มีคนถูกไหมมีคนถูกไหม
ยังไม่รู้ยังไม่รู้เดี๋ยวเราเฉลยอีกทีนึง
มี
มันดูแล้วมันดู
จริงเหรอฉันว่าดาวนี่
ฉันว่าสบู่ลักเพราะว่ากลิ่นสุดท้ายมันที่ทิ้งเอาไว้อะมันคือ
ฉากข้างบนอ่ะโอเคนี่
เอากดดิ
เอาละค่ะ ผิดหมด
ตอนแรกฉันจะตอบคอมฟอร์ตแล้วแต่กลิ่นสุดท้ายที่มันทิ้งไว้อะมันเหมือนกลิ่นสบู่ลัก
ฉันก็ไม่รู้เป็นคอมฟอร์ตฉันว่าเป็นดาวนี่
มันเหมือนดาวนี่
เออเหมือนดาวนี่
คือฉันน่าจะตอบคอมฟอร์ตแต่พอว่ากลิ่นสุดท้ายที่แบบมันทิ้งไว้แล้วมันเหมือนสบู่ลักเวลาที่เราฉันเคยแกะสลักสบู่แล้วฉันจะดม
มัน เออ มันกลิ่นสะอาดสะอาด
มันดาวนี่มันโกหกมันติดสติกเกอร์ผิดเชื่อดิ
ดาวนี่ไม่ใช่กลิ่นนี้
ดาวนี่กลิ่นนี้
ดาวนี่ไม่ใช่กลิ่นนี้ใครมาขับรถอะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยจมูกกูบอดเหรอ คอมฟอร์ตคือเขาบอกว่าเฮ้ยเธอใช้น้ำหอมอะไรอ๋อใช้น้ำหอมคอมฟอร์ตทุกคนจะคิดว่าอะไรทอมฟอร์ด
อุ๊ย
เฮ้ยใช้น้ำหอมทอมฟอร์ดคอมฟอร์ต
คอมฟอร์ตไม่แต่กลิ่นนี้ยังพอฉีดได้จริงเพราะสำหรับคนที่แบบว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่ถึงอะไร
เป็นคนที่ชอบยาแบบผ้านุ่มในแง่นั้น
ให้คุณฉีดไหม
ไม่มันจะแบบอ่ะฉันอะซื้อน้ำหอมอันหนึงมาของ Innisfree จริงๆไม่ใช่น้ำหอมเว้ยมันคือที่เอาไว้ฉีดเสื้อผ้าเวลา
มันเป็น
เออเออ
ที่แบบว่า
fabric อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ทรงนั้นแล้วมันจะกลิ่นแบบอย่างเงี้ยซึ่งมันดีมากสำหรับคนที่ซื้อเสื้อผ้าใหม่แล้วต้องใช้เสื้อผ้าเลยอะ
อ๋อเป็นเหมือนแบบหลอกว่าซัก
หรอว่าซัก
เฮ้ยเจ็บใจอ่ะทำไมตอบไม่ถูกเลยอ่ะ
อ้าว
อ่ะโอเคคอมฟอร์ตอ่ะลบคอมฟอร์ตออกมันจะได้ไม่มีแบบว่า choice ของคอมฟอร์ตออกอ่ะ
มึงทีเนี้ย ก็ยากแล้ว
อ้าวได้กี่คะแนนกันแล้วอะ
ไม่ต้องนับคะแนนแล้วเล่นเอาฮาแล้วเนี่ย
เธอได้ไม่เธอได้ก็คนละ2คะแนนอันนี้เธอตอบผิด
เออเอามา
อ่า
มันต้องมีคนชนะเพื่อที่ว่าจะได้รางวัล
ความภูมิใจเอายกให้เลยความภูมิใจอันนี้นี่อ่ะต่อเลย
เออเจอคอมฟอร์ตไป
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ดูเลยอะ
นี่อะไรอ่ะ ห้ามดู
อ่ะมึงดมด้วย
ฮะ
อุ๊ยอุ๊ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่รู้ ดมเป็นยาดมเลย
ใครเลอเปรี้ยววะเนี่ย
เออมันมีความเปรี้ยวๆป่ะมีความ fruity
ขอ ดมหน่อย
กลิ่นเลอใครวะเนี่ย
เนี่ยขอดมได้ไหมคะเห็นไหมเห็นไหม
ขอดมหน่อย อะไรอ่ะ
เออติดหน้านี่ เออ อะไรอ่ะเอาอีกทีดิ
เฮ้ยฉันว่าฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว ฉันรู้ ฉันรู้ละ
โอเคโอเค
ขอดมจากขวดอีกทีหนึ่ง
ขอดมจากฝาหน่อย ขอดมได้ไหมคะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วโอเคคิดว่าน่าจะใช่มั้ง
เฮ้ยทำไมดมฝาแล้วมันแปลกๆมันไม่เหมือนกับดมจากขวดวะ
ใช่
เฮ้ย
อะไรวะ เนี่ยพอเริ่มทิ้งเวลาแล้วก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วเนี่ยแม่
อ่ะฉันว่าฉันเดา
อืมอืม
มันเปรี้ยวอ่ะ
เออฉันว่ามันเปรี้ยวอ่ะ
อะไรวะ
อ่ะโอเคฉันจะตอบอันนี้ละกัน
อ่ะฉันตอบนี้แล้วกันอ่ะโอเคตอบพร้อมกัน
โอเค
สามสี่ซูกัส
เบบี้ไม
ฉันก็ตอบซูกัส
ซูกัสฉันตอบซูกัส
ฉันขอตอบเบบี้ไมเพราะว่า
ไม่ไม้
อัน
เบบี้ไมสีม่วงมันคือรส mix berry มันคือกลิ่น mix berry ฉันจำได้
โนสีม่วงมันคือไอ้นี่เปล่า
สีม่วงไปกินลาเวนเดอร์
สีม่วงมันเป็น mix berry กูใช้อยู่
โนสีม่วงมันเป็นแบบ midnight
คน คนตัดต่อ
อีฉันเพิ่งเปิด
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งหูแตกแล้ว
เอาสีม่วง
เดี๋ยวเพิ่งเสียงดังอ่ะ
คนตัดต่อเอา
ฉันตอบว่าอะไรฉันตอบซู
สีม่วงขึ้น
ซูกัส
กัสคุณ
ฉันตอบเบบี้ไม
เบบี้ไม เอาละค่ะ
คือฉันว่าซูการมันต้องมีกลิ่นที่มันเอกลักษณ์กว่านี้
ไม่รู้ว่าไม่รู้
ไม่นี่แหละ soft soft ซูกัส
ว่าเอาเลยนะ
soft soft เก่งมาก
ซูกัสว่ะ
เมื่อกี้กูก็ตอบซูกัส
ไข่
ซูแต่มันไม่ค่อยซูกัสไหม
มันซูกัสเบามันซู
เออมันไม่ค่อยซูกัสอ่ะ
เออ
กัสเบา เพราะว่าถ้ามันแรงเดี๋ยวมันจะมาสู้กับปีโป้มันเลยเอาเบา
เอออุ้ยฉันตอบถูกหนึ่งหนึ่งอัน
แต่ปีโป้มันชัดเจนมากอ่ะ
ปีโป้ชัดเจนแล้วมันก็ไม่แย่นะแต่มันก็
ปีโป้เปรี้ยวมาก
แต่
ไม่ดีแล้วกัน
ก็ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดี
ไม่ได้ดี
ซูกัสเหมือนกลิ่นเลอเปรี้ยวอ่ะ
ก็นิดนึงป่ะ
เหมือนแบบเลอมาแล้วกลิ่นสุดท้ายแบบที่ในรถอะอบอวน
เอาอันต่อไป
เออ ไม่ค่อยชัดซูกัสนี่ว่าอ่ะโอเคอันต่อไปนี่เราเดินทางมาครึ่งทางยังอันนี้ครึ่งทางแล้ว
เกือบเกือบ
อันที่หกอันที่หก
อันนี้อันที่ห้า
อันนี้อันที่ห้า
เออโอเค
มึงนับยังไงเนี่ย
อันที่หก
ห้า
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ห้าอันนั้นที่หก เราผ่านไปแล้วสี่อันเอามีกี่อันวะ
เอาไปสี่อันนี้ก็ที่ห้าสิแม่
อันที่ห้า
อ่ะช่างมันโอเคอาฉีดเลยค่ะแม่ วายที่เป่งเลยว่ะเทปเนี้ย
เอออันที่ห้า
มึงนี่คือการเหมือนทดสอบแบบถ้าเรากิน10กลิ่นนี้มารวมกัน
กลิ่นเมื่อกี้ยังไม่หายจากจมูกเลย
โอ้ โอ้โอ้โอ้
กลิ่นเมื่อกี้ยังไม่หายจากจมูกเลยอะ
รู้แล้ว รู้แล้ว มั่นใจด้วย
อันเนี้ยชัดอันนี้ชัดมาก
เฮ้ย อันนี้มั่นใจ
อันนี้ชัดมากกูบอกเลย
อันนี้มั่นใจด้วย
เอออันนี้ก็เออใช่แหละ
3 4ต่อพร้อมกันเลย
เนี่ยดาวนี่
เน ดาวนี่
ดาวนี่
กูว่าดาวนี่
เนี่ยดาวนี่มันต้องกลิ่นนี้มันจะมีกลิ่นแบบ fruity
ใช่ไหมเป็นแบบ
มันไม่ต่างกับคอมฟอร์ตเมื่อกี้เลย
หน่อยๆมันต่างมันไม่เหมือนคอมฟอร์ต
ต่างต่างต่างจริง
เออมันต่างไอ้เฟิร์นบอกไม่ต่างมันต่าง
ดาวนี่
ดาว
ดาวนี่
อันเนี้ย
นี่
มันจะมีความ fruity หวานๆหน่อยคอมฟอร์ตมันจะไม่หวาน
อ่ะ ดูซิว่าจะหักปากกาเซียนไหม
อ่ะแล้วเมื่อกี้มั่นใจว่าดาวนี่แล้วนะ
เออ โอ้ยมานั่งเกิน
เออ
เย้ ดาวนี่มันต้องกลิ่นนี้ฉันจำได้
คือดาวนี่แล้วเดี๋ยวไปผ่อนที่นู่นเอา
ไม่ใช
อ่าได้
่
นะโอเค
ดาวเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่
ดาวนี่สัก100,000เดี๋ยวไปผ่อนที่นู่นเดือนละ10,000
โอเค
มึงหมอธนบุรีเขามีรับแก้จมูกปะ
ทำไม
ต่อมบัรับตะกลิ่นพังอะ
หูคอจมูก
เขาแก้ได้แต่ทรงแม่
เอาละ
หูคอจมูก
เออ
ดาวนี่ไปแล้วนะคะอุ้ยเหลือแต่ของยากๆกันเนี่ยโอเคอ่ะต่อมาเลยนะคะกลิ่นนี้กลิ่นอะไร
จริง
มึงมันเยอะมากเลย <laughs> กูจะตายแล้วนะ
โหมึงดมน้ำหอมอาหรับได้นี้ก็ไม่พังปะ
อันนี้แบบกลิ่นมันชัดกว่าไง
กลิ่นแรงอ่ะ
มึงก็เหมือนมีคน10 คนเดินใส่น้ำหอม โอ้ โอ้ กูจะไม่อ้าปากพูดต่อก่อน
แป้งสักแป้งหนึ่ง
I know I know
เฮ้ย
มันคืออะไรวะมันคือต้องเป็นมันคือเป็นกลิ่น powdery นะคะเป็นกลิ่นแป้งแต่เป็นแป้งแบบมีความเปรี้ยวแบบมีความเป็นผู้ใหญ่อะไม่ได้เป็นแป้ง
ฉันว่าฉันได้
ฉันว่าฉันถูก
ไหนมาดมดิ
แหมฉันว่าฉันถูกมั่นใจด้วย ฉันว่าฉันได้ละ
ฉันว่าฉันได้ละโอเคเดี๋ยวตอบพร้อมกันเลย3 4 แป้งแคร์
จอห์นสัน
ฉันก็แป้งแคร์
อ้าวชิบหายแล้ว แป้งอะไรนะฉันตอบแคร์
กูจอห์นสัน
ตอบสัน
ฉันแคร์
ฉันว่าแคร์ว่ะอ่ะโอเคแคร์ไหมหรือจอห์นสันนะคะ
จอห์นสัน
หักมุมไปเลยจ้ะ
จอห์นสัน
อุ้ย
เพราะว่าหลานฉันน่ะใช้แป้งกระป๋องสีขาวเนี่ยทุกคน
เก่งอ่ะ เก่งอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมเรื่องเด็กเรื่องลูกกูชัด
เฮ้ยเขาเก่งอ่ะ
ทำไมเรื่องเด็กเรื่องลูกกูได้หมดเลยล่ะ
จริงเหรอ
มันคือแป้งแคร์เขาติด
มันเหมือนแป้งแค
ไม่
ผิด
ร์
เหมือนจอห์นสันนะมันจะมีกลิ่นอันนี้คือเวลาแอลดาก็ใช้แป้งเมื่อมีจอห์นสันอ้าวหลานนี่ให้กู เธ
พอบอกจอห์นสันก็เชื่อก็ได้เหมือนว่าก็เชื่อ
เอาจอสันก็ได้
อไม่เคยมีลูกไง
ก็ได้มั้ง
อ๋อฉันน่ะใช้แต่จอนสันที่เป็นแบบกระป๋องเล็กที่แบบเล็กก็
ไม่เคยมีเต้าไง
กระป๋องแรกคืออะไรกระป๋องแรก
แน็ก
กระป๋องที่แบบไปทาแพงทาหน้า
เออนี่มันเป็นแบบว่าสำหรับของเด็กแบบว่าแบบที่เป็นกระป๋องอันใหญ่อ่ะ
เออว่ะ อ่ะคลิปนี้จะไม่ได้อธิบายน้ำหอมอะไรขนาดนั้นเพราะว่าใครก็รู้แหละ
เออ
<laughs> ถูกปะ
ไม่แต่กลิ่นมีความคล้าย
เออเฮ้ยคุณเก่งว่ะ
เก่งว่ะ
อ่ะ Baroctar ได้ตีตื้นมาแล้วฮะ1 คะแนน
ตีตื้นมาแล้วนะคะตีตื้นมาแล้วนะคะ
เฮ้ยแป้งจอห์นสันว่ะ อ่ะโอเคอันต่อไป
อันนี้จ้ะ
ต่อไปนั้น
ต่อไปนี้
ยังไง
อืม
2 ทีพอเมื่อกี้3 ทีเยอะเกินไป
อืม
ฮะ
<laughs>
อะไรวะ
ถ้าไม่มีช้อยนี่ยากนะเหมือนกันนะ
โอ้ I know
เฮ้ยได้เลยเหรอ
เฮ้ย
ได้เลย
เฮ้ยได้เลยเหรอ
เก่งว่ะ
ฉันคือผู้เชี่ยวชาญด้านกลิ่นแป้ง
ดมจากขวด
อะไรวะ
I know I know ดมแค่นี้เดียวก็รู้เลยเพราะว่า
เอาขวดเอาขวด
มันชัดเจนมาก
อ่ะฉันว่า อืม
พร้อมยัง
มาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงฉันตัดแป้งแคร์ออกตัดเบบี้ไมล์ออกเหลือซันซิลกับสบู่ลักแป๊บนึง ไปอ้วกไหมไปอ้วกไหม
โอ้จะอ้วก
มันไม่ต่างจากจอห์นสันเมื่อกี้เลยอะ
I know I know I know
โอเคอ่ะโอเคอ่ะ
หนึ่งสองสามแป้งแคร์
ซันซิล
แค่
แป้งแคร์
เฮ้ยกูตอบซันซิลว่ะ
<laughs> ไม่ใช่
อันเนี้ยคือกลิ่นแป้งแคร์ที่ถูกต้องเพราะแป้งแคร์มันจะฉุนกว่าเขาเลยไม่นิยมใช้ในเด็กที่เป็น baby
เฮ้ยแสดงว่านี่เดี๋ยวคุณ
มีลูกกี่คนกูถามหน่อย
ต้องทำคลิปรีวิวน้ำหอมมาละเพราะคุณประสาทสัมผัสดีกว่าผมแล้วเนี่ย
ฉันมีลูกหลายคน
เอาเลยนะ เฉลยนะคะ
โอ้ย
เฮ้ย
เรื่องลูกเรื่องเต้าขอให้บอก
แป้งแคร์จริงด้วยว่ะ
เหมือนมีลูกเป็นของตัวเอง
บาร็อกต้าแม่งเก่งว่ะเชี่ยน้อยหนึ่งต้องแบบว่าเสียบัลลังก์แล้วล่ะ
มีเหมือนไม่รู้ของตัวเอง ฉันเลี้ยงเด็กมาเยอะฉันไม่พลาดหรอกเรื่องเนี้ย
เฮ้ยทำไมพูดตรงๆว่าแป้งฉันไม่เคยใช้แป้งแคร์
อ่า
ฉันก็เลยไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
กลิ่นอันเนี้ยคือกระป๋องฟ้าอย่างชัดเจน ชัดๆเลยอะถ้าเป็นกระป๋องชมพูอีกกลิ่นหนึ่ง
เฮ้ยแหมแบบพอเขาตอบถูกแล้วเขาขึ้นหม้อ
เขาขิงใหญ่เลย
ขึ้นหน้าขึ้นตาขึ้นมาแบบ
ขิง
<laughs> สิวเหรอ
ขนาดนั้นนะคะเขา
เออว่ะ
พอฉันรู้ว่าฉันตอบผิดฉันทำไม
ใครอยากให้รีวิว
แล้วทำไมเราต้องมีอะไรเยอะขนาดนั้นอะ
นั่นน่ะดิ
มึงแพงมากใครอยากให้รีวิวสิ่งนี้นะคะ request กันมาข้างใต้ได้
เออโอเคอ่ะต่อไปเลยกลิ่นต่อไป เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเอาดิ
ดมจนกูมึนมาหมดแล้ว
กลิ่นต่อไปนะคะ
มันจริง
ฉีดจะทำไม ฮะ อ่ะโอเค
เฮ้ย รู้เลยเหรอ
อ่ะโอเคโอเคโอเค
อ่ะโอเค อันนี้ชัด
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เออฉันรู้ละฉันว่าฉันได้ละ อืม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 
อ่ะยังแต่จริงๆฉันจะบอกให้เลยว่าสิ่งนี้มันกลิ่นเนี้ยถ้ามันออกมาเป็นคำตอบที่ฉันตอบถูกอ่ะจริงๆแล้วมันมีคล้ายมาก
เอา
มากกว่าคำตอบอีกกลิ่นเนี้ย เอายัง
เฮ้ยแบบ
ไหนมึงบอกมึงได้แล้วไง
กูแบบ เฮ้ยถ้าเกิด Baroctar ตอบนี้ถูกก็คือตีตื้น4เท่าเลยนะ
เอายัง
ฉันว่าใช่แหละ
โอเคได้
แสบจมูกหมดแล้ว
เอายัง หนึ่งสองสามสบู่ลัก
สบู่ลัก เออสบู่ลัก
แต่ฉันจะบอกเลยว่ากลิ่นแม่งเหมือนอะไรมากกว่าปะ
เหมือนอะไร
สบู่นกแก้วสีเขียว
เออใช่
จริงๆคล้ายจริง
คล้ายสบู่นกแก้วมากกว่า
อ่ะโอเคสบู่ลักชีมีค่ะ
ปรากฏว่าออกเป็นอะไรสันซิว
สบู่ลักสีชมพูนะคะ3 4
เอ้ย
เฮ้ย สบู่ลักกลิ่นซากุระ สำหรับใครที่ฟอกสบู่แล้วเปลืองกลัวเปลืองก็ใช้อันนี้ออกมาอีกทีนึงพับพับพับ
เออ ถ้าคุณเดินใกล้ใครได้กลิ่นสบู่ลักชัดๆแสดงว่าเขาไม่อาบน้ำ
เขาฉีดเพิ่มแล้วล่ะเขาฉีดเพิ่มแล้วล่ะ
เขาฉีดแทนอาบ
โอเคทีเนี้ยมันเหลือ2อัน
พร้อมกัน
สองอันเนี้ย
ฉะนั้น
เลย
ไม่ยากเลย
พร้อมกันเลย
พร้อมกันแล้วก็ทาย
เดี๋ยวเราเลือก A อันไหน B อันไหนโอเคละโอเค
เออ
นี่มือใครเนี่ย
ฮะ
มึง
อ่ะ
มึงใครเนี่ย
อันนี้ A นะคะ อ่ะ โอเค อึบไว้ A คืออึบไว้นะคะ
เขียนไว้ก่อน A
Yeah, I know.
ก็ใช่แหละ เอาแล้วก็ B
โอเค A
อ่ะ
อ่ะ B มา
A
อันนี้ B นะ
อ๋อโอเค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 
ได้แล้วเนาะ โหตอบถูกกันหมดเลยเชื่อดิ
อืม เอายัง
เอา A ก่อน
หนึ่งสองสามเบบี้ไมล์
Baby My ม่วง
อ่า
B ส่วน B ก็คือ Sunsilk อ่ะ
บีซันซิล
อ่ะเฉลย
A
ไอ
อันไหน A
ก่อน
อันนั้น A อันนั้น A
อันนี้ A นะคะ
อ่ะกด
เออเก่งอ่ะ Baby My ม่วง
และอันสุดท้ายก็ต้องเป็น ซันซิลค่ะ
คือเหมือนโดนฆ่าไม่ได้บอกว่าร้องอะไรอ่ะโอเคเอามาให้ดูรูปร่างหน้าตาของสิ่งนี้
แบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่
สิ่งนี้กันว่ามันยาไงเนี่ยรูปร่างหน้าตามันจะเป็นแบบขวดแบบนี้
คือเราก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ที่เขาทำเพราะอะไรแต่เดาว่ามันจะต้องมีคนที่แบบ
มันต้องมีคนที่ชอบอะไรแบบนี้
ขอเหตุผลได้ไหมอะเพิ่งมาทำไมเราถึงต้องซื้อพวกนี้อ่ะ
ถามมันเลยมาเป็นคนซื้อ
บะ แม่เอาจริงไม่รู้ เพราะมันคือมันมีแบบน้ำหอมกลิ่นเหล่านี้
มันคืออะไรนะอันนี้คืออะไรน้ำหอม
มันเป็นน้ำหอมกลิ่นแบบกลิ่นปีโป้
น้ำหอม
กลิ่นแบบคอมฟอร์ตกลิ่นแบบว่า
มี
อ่ะกลิ่น
ร
แนะนำ
โปโป้กลิ่นปีโป้ยังโอเคแต่กลิ่นคอมฟอร์ตทำไมถึงได้น้ำหอม
ัก
กลิ่นโพเทคฟ้า
กลิ่นนี้
ประหยัดน้ำยาแบบผ้านุ่ม
ทำไมราคา
อะไรไหม
ประหยัดยาสระผม
เท่าไหร่ เท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่นะโทษที
เท่าไหร่วะ
ขวดเท่าไหร่ขวดเท่าไหร่
จำไม่ได้แล้วว่าแต่ถูกๆอ่ะถูกๆก็แบบ
มึง
ถูกๆคือเท่าไหร่
35 40อะไรประมาณนี้คือถูกๆป่าวะไม่แน่ใจดูใน
อุ้ย
Shopee แล้วกันนะคุณผู้ชม
คือมันจะต้องมีคนที่เสพติดกลิ่นอะไรแบบเนี้ย
ต้องมีคนที่ชอบ
มี
ก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มไง
มันหายเร็วไงแม่เราก็อยากจะพรมเข้าไปอีกไงแม่
ก็สระผมไง
เราจะได้หลอกว่าเรามีลูกแล้วก็ฉีดเบบี้ไมล์ลงตัว
เห็นไหมเห็นไหม คุณไม่เข้าใจแล้วเห็นไหม
ก็ทาแป้งไง
เห็นไหมคุณไม่เข้าใจแล้วเห็นไหม
ไม่นี่ใครที่เถียงฉันว่าเบบี้ไมล์สีม่วงนี่เขาเป็น mix berry
เออจริงด้วยอ่ะ
อุ้ยเขาตอบได้ยันกลิ่น
เถียงกู
เขาแบบเฮ้ยเขาเป๊ะว่ะ
ฉันคือผู้เชี่ยวชาญด้านแม่และเด็ก
แล้ว เรามีลาเวนเดอร์
เราบอกลาเวนเดอร์ midnight
midnight อะไรไม่รู้
เป็นแบบ Double Milk Protein Plus แล้วก็จำได้ว่าโฆษณามีเด็กมายืนอาบนมกุ๊ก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 อยู่
จริงเหรอ
แล้วใครทำขายอ่ะ
ใน
เป็นแบบว่า
อยากรู้เลยว่า
Shopee
ร้าน
ใครทำขาย
ใน Shopee แม่
มันแบบว่าบางทีวันนี้เราไม่ได้สระผมไงเราก็ฉีดซันซิลไง
อ๋อก็เหมือนสระผม
มึง
ก็เหมือนสระ
เลย
เราสระไหมเราง่ายกว่าไหม
ผมไง เฮ้ยเหมาะกับมึงนะเฟิร์น
เราสระไหม
เออ อ่ะ
หรือว่าเนี่ยโพเทคก็ไว้หลอกเมียไงไปอ่างมา
ไปลงอ่างมาเป็นกลิ่นแบบสบู่แบบเหมือนกลิ่นผู้หญิงผู้หญิง
ไอ้แกไปไหนมา
เอาแล้วเอาแล้วอ่ะพอฉีดพอเทคปุ๊บ
ปึ๊บ
โอ้กลิ่นแมนที่เป่งเลย
ไปบ้านเพื่อนมาแน่ๆเห็นไหมหลอกได้
เอ้ยเอ้ยมันเป็นกลิ่นอย่างนั้น
อ๋ออ๋อ
มันประโยชน์
หรือว่าแบบ
ชี้ช่องทางใช่ไหม
เฮ้ย บอกให้ซักผ้าไงทำไมไม่ซักผ้าซักแล้ว
ไหน
ดมดูดิ
กี่คอมฟอร์ต
มีน้ำยาผ้านุ่ม
แล้วปีโป้ปีโป้
ปีโป้คือ
สำหรับเด็กมัธยมที่อยากฉีดน้ำหอมไปโรงเรียนแต่กลัวอาจารย์จับได้
แต่เปรี้ยวมากเลยนะ
ก็เลยถือว่าตัวเองกินเป็นคนกินปีโป้
ใช่
ทำไมเธอ
เออ
มา
ถึงพกปีโป้ในกระเป๋าอย่าลืมไปล้างออกนะ
เคยกินปีโป้ปะแล้วอมแล้ว
สกปรก
ก็อีคือไปดีฉีดน้ำหอมกลิ่นปีโป้ป่ะ
แต่ซูกัสเข้าใจนะ
เออซูกัสแต่ซูกัสไม่ค่อยเหมือน
ซูกัสได้มีความ
สุกันไม่เหมือน
แม่ซูกัสแบบจางๆแบบงงๆ
แป๊บนึงซูกัสไม่กลิ่นอะไรอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดกลิ่นซูกัสสีส้มก็กลิ่นหนึ่ง
เอาไปฉีดเอาไปฉีดเอาไปฉีด
ไม่ไหวแล้วตอนนี้ห้องนี้น่ากลัวมากพูดเลย
กลิ่นแบบ ฟรูติ
ห้องนี้คือเข้ามาคือ ช่วยด้วย
แต่กินนี้ได้ไปหาซื้อเองใน Shopee นะคะ search ว่าอะไร
เออ search ว่าน้ำหอมปีโป้น้ำหอมซูกัสเนี่ยเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆอ่ะ
มึงอะไป search ได้ไงก่อน
น่าดิงงปะคือดูแล้วเฮ้ยอย่างเงี้ย
ครั้งแรกที่คุณเห็นได้ไงอ่ะ
ก็แบบเหมือนแบบ search พวกน้ำหอมอาหรับใช่ไหมมันก็จะมีน้ำหอมเติมซีซีน้ำหอมอะไรเงี้ยพอขึ้นมาอุ้ยน้ำหอมปีโป้เอ้ยอยากรู้พอเข้าไปดูอุ้ยมีปุ๊บอ่ะลองสั่งมาสัก10กลิ่นเอามาลองทำอย่างนี้ด
ไมู่แล้วบอกนะใน Shopee ก็เขียนเลยขายได้จำนวน10ชิ้นถามว่าใครซื้อ
เฮ้ย คุณ
มันซื้อ
ขายได้เยอะนะเป็นพันอยู่นะ
จริงเหรอ
เฮ้ย
เออขายได้เยอะอยู่นะแม่
ซื้อมาขายดีกว่า
ว้ามันมีคนชอบน้ำหอมกลิ่นลักเราก็ซื้อลักมาใช้ไม่ดีกว่าเหรอ
มันก็ไม่ดีมัน
มันไม่ติดผิว
เออมันเป็นในแง่นั้น
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นการ
อาบน้ำยังไงก็ไม่หอมแบบนี้เหรอ
แบบ
เป็นการหลอกผู้ชายว่าเราสะอาดไงแม่เป็นการหลอกผู้ชายว่าเราอาบน้ำแล้วแต่พอเราแก้ออกมาบู้เค็มแบบ
เออ
ผู้ชายร้องอย่างเงี้ยเลย แล้วพอผู้ชายแบบว่าเริ่มแบบชิมผู้ชายอย่างเงี้ย
อุ้ย101อ่ะ
ในแง่นี้นะคะ
ผู้หญิงก็เลยบอกว่า
มึงเอาจริงมันไม่ได้ปิดหรอกคลิปเนี้ยไม่ได้ปิดหรอกอ่ะโอเคสำหรับใครนะคะเอาง่ายๆแล้วกันสำหรับใครที่
ไปหาซื้อเอง
ชอบกลิ่นเหล่านี้ที่เราบอกไปแล้วอยากมีน้ำหอมที่แบบนี้ก็แล้วแต่เธอ แล้วแต่เธอ
ใครอยากมี
ว่าคนเรามันมีความอยากความจำเป็นความอะไรไม่เท่ากันกลุ่ม target มันเยอะแยะในโลกใบนี้ใช่ไหมเราก็เลย
โอเคโอเค
present อะไรแบบนี้ให้ดูว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วยนะ
EP หน้าฉันขอเป็นน้ำหอมหลีได้ไหม
คุณบอกเขาว่าใครอยากได้อ่ะอันไหนเขียนคอมเมนต์มาด้วยดิ
เออเดี๋ยวแจก
เดี๋ยวส่ง
คอมเมนต์มาดิอยากได้อันไหน
แจก พอเหตุผลด้วยขอเหตุผลเราอยากรู้เหตุผลแล้ว
เออแล้วเดี๋ยวจะให้
แจกเอางี้ เดี๋ยวขอคิดก่อน
เฮ้ย
<laughs> หวงเหรอ
ไม่ต้องคิด
หวงเหรอ
แจกเลย
แจกอันนี้เอางี้ดีกว่าแจกก็คือแจกหมดเลย1รางวัล
แจก
เฮ้ยกระจายเพื่อนด้วยดิ
เฮ้ยจริงเหรอ
ให้เขาอยากได้อันไหนเขียนมาแล้วก็เพราะอะไรแล้ว
เออ
ลำบากกูส่งอีกลำบากกู
เดี๋ยวน้อยหนึ่งจะส่ง
เดี๋ยว
ส่งอีก
ไม่เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวเรามีแถมอย่างอื่นไปด้วย
เออ
โอเคโอเคใครอยากได้กลิ่นไหนนะคะคอมเมนต์มานะคะมีทั้งหมด10กลิ่นนะคะก็ตามดูกันเองว่าเฮ้ยมันมีกลิ่นไหนบ้างก็คอมเมนต์มาอยากได้กลิ่นไหนนะคะใครที่เรา
เออ
หลับตาจิ้มนะคะเห็นอันไหนก็อันนั้น
ยังไม่เลือกจากความชอบด้วยสัส
ไม่เลือกนะคะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะว่าคุณเป็นคนได้ไปแล้วกันนะคะแต่ว่าเราบอกก่อนนะว่าอันนี้คือเราเอามาฉีดแบบในห้องลองกันแค่นี้เราไม่ได้แบบฉีดแล้วก็อมเข้าไปแล้วออกมาอะไร
อ่าอ่า
ไม่อม
อย่างเงี้ย ไม่ใช่คือมันใช้ต่อได้นะคะโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณคุณ Baroctar นะคะที่มาแบบว่า ผจญภัยไปด้วยกันแล้วคืออะไร
ส่วนโทรหาหมอด้วย
ฉันบอกเลยนะเขานี่ประสาทสัมผัสจมูกนี่เขาได้อยู่นะ
เลิศเลิศ
หนึ่งอันดับหนึ่ง
แต่ฉันอยากดมน้ำหอมหลี
รอใน EP หน้า
EP หน้า
ไม่ใช่น้ำหมอ
โอนเงินด้วย50 บาท
ในแง่นั้นนะคะเดี๋ยวใครอยากจะดู EP หน้าเดี๋ยวรู้กันนะคะไม่บอกหรอกว่าคืออะไรโอเควันนี้นะคะอุ้ย27
รอดูนะคะ
นาทีแล้วโอเค happy นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บาย โอ้ยตบนานมาก
แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ
จังหวะโคตรได้ คืออะไรอ่ะ
โอ้ยขาดใจตาย
เร็วเถอะ ยังไม่หมดอีกอ่ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ โอ้ย โอ้ยกลัวผีอ่ะกลัวผี